สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมยศจาก SNKR TODAY นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาทำการแกะกล่องแล้วก็พรีวิวตัวรองเท้ารุ่นใหม่นะครับของทาง HOKA นะครับผมและรุ่นนี้ก็คือ HOKA Arahi 8 ครับผมสำหรับรองเท้ารุ่นนี้นะครับเป็นรองเท้าวิ่ง Daily trainer ที่เป็นแนว Stability นะครับออกแบบมาสำหรับคนเท้าล้มเท้าแบนโดยเฉพาะ และรุ่นนี้จะเป็นอย่างไรมาทำความรู้จักกับ HOKA Arahi 8 กันครับผม สำหรับ HOKA Arahi 8 นะครับรองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับเป็น Daily trainer ของฝั่งเท้าล้มเท้าแบนนะครับเป็นรองเท้าวิ่งสาย Stability นะครับที่ออกแบบมาเพื่อความมั่นคง มาช่วยประคองอุ้งเท้านะครับสำหรับคนเท้าล้มเท้าแบนเข้าด้านในนะครับหรือที่เรียกว่า Over Pronation นั่นเองนะครับผมสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงแบบใหม่หมดจดเลยก็ว่าได้นะครับกับ Arahi 8 คู่นี้นะครับผมเรามาเริ่มกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดกันก่อนครับกับระบบของพื้นชั้นกลาง HOKA Arahi 8 นะครับใน HOKA Arahi เจ็ด นะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นหลาย ๆ รุ่นนะครับผมกับรองเท้าตระกูล Arahi นะครับที่ผ่านมาเนี่ย HOKA เขาได้ใช้เทคโนโลยี J-Frame นะครับที่เป็นโฟมรูปตัว J นะครับมีความแน่น firm เนี่ยมาคอยช่วยพยุงอุ้งเท้าด้านในบริเวณนี้นะครับแล้วก็เราจะมองเห็นจากด้านล่างเท้านะครับที่เป็นรูปตัว J นะครับผมแต่ว่าใน HOKA Arahi 8 คู่นี้นะครับได้เปลี่ยนใหม่นะครับผมมาใช้งานกับเทคโนโลยี H Frame นะครับซึ่งก็เป็น H Frame คนละแบบกับ Gaviota ที่เปิดตัวออกมาในปีที่แล้วนะครับผมสำหรับ HOKA Arahi 8 เนี่ยก็จะเป็น H Frame แบบใหม่นะครับซึ่งเป็น H Frame ที่มีการปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงมาในลักษณะที่เหมือนกับรูปตัว H แล้วเรียบร้อยนะครับจากข้างเท้าด้านนอกเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่ามีโฟม สอง ชนิดอยู่นะครับผมซึ่งตัวแกนตรงนี้นะครับก็จะเป็นแกนของ H Frame แบบใหม่นะครับแล้วก็ที่เหลือนะครับก็จะเป็นโฟม ซี เอ็ม อี วี เอ นะครับที่เป็นโฟมนุ่มๆนะครับผมส่วนตัวแกน H Frame เนี่ยก็จะเป็นโฟมที่มีความ firm มากขึ้นนะครับอันนี้จะเป็นด้านนอกนะแล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็น H frame เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าตัว H frame แบบใหม่เนี่ยเขาจะเป็นรูปตัว H แบบนี้นะเป็นแกนตัว H ซึ่งด้านในอุ้งเท้านะครับก็จะมีการ support ที่มากกว่านะครับเพื่อจะคอยพยุงอุ้งเท้าไม่ให้ล้มเข้าด้านในจนมากเกินไปนะครับเพราะว่าใครที่แบบเท้าล้มมากๆเนี่ยแล้วเวลาใส่รองเท้าวิ่งเท้าปกตินะครับอุ้งเท้าแล้วก็ข้อเท้าเนี่ยจะล้มเข้าด้านในมากๆนะครับอาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้ถ้าข้อเท้าของคุณไม่แข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกรองเท้าให้ถูกกับรูปเท้าของตัวเองเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับสำหรับนักวิ่งนะครับตัว H frame เนี่ยด้านในเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่ามีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เชื่อมมาถึงตรงอุ้งเท้าด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับตัวโฟมเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับก็จะมีความ firm นะครับซึ่งตรงนี้กดแทบจะไม่ลงนะแต่ก็ให้ความรู้สึกว่าเป็นความนุ่มที่มันมีความ firm นะครับส่วนบริเวณอื่นๆที่เป็น ซี เอ็ม อี วี เอ เนี่ยก็จะมีความนุ่มเด้งตามภาษานะครับผม สำหรับ HOKA Arahi 8 เนี่ยจัดอยู่ใน tier เดียวกันกับ HOKA Clifton สิบ นะครับที่เป็น Daily Trainer แล้วก็มี cushion การรองรับแรงกระแทกที่ดีนะครับ ส่วนขั้นกว่าอย่าง Bondi เก้า เนี่ยที่เป็นรองเท้าวิ่งสาย max cushion ของเท้าปกตินะครับ ถ้าเทียบกันของ HOKA เนี่ยก็จะเป็น Gaviota ห้า นะครับ เป็น max cushion ของฝั่ง Stability หรือฝั่งเท้าลบเท้าแบนนั่นเองนะครับผม แล้วก็สำหรับ HOKA Arahi 8 คู่นี้นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งก็คือ การเพิ่มความหนาของพื้นชั้นกลางที่ส้นเท้านะครับขึ้นอีก สามมิลลิเมตรนะครับจาก drop ห้ามิลลิเมตรใน Arahi เจ็ด มาเป็น drop แปด ใน Arahi 8 เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งตัว drop แปด เนี่ยก็จะเท่ากันกับ HOKA Clifton สิบ ที่มีการปรับเปลี่ยน drop ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ เพราะว่าใน HOKA Clifton สิบ หรือว่า Clifton สิบ เนี่ยการเปลี่ยน drop มาเป็น drop แปด ทำให้เรารู้สึกว่าวิ่งไปข้างหน้าได้เพลินขึ้น smooth ขึ้นนะครับสำหรับ HOKA Arahi 8 เนี่ยก็อาจจะมาใน feel แบบเดียวกันนะครับ แต่ว่าจะได้ในเรื่องของความมั่นคง การพยุงการ support อุ้งเท้ามากขึ้นนะครับผมส่วนปลายเท้าด้านหน้าเนี่ยก็ยังคงมาพร้อมกับ Smooth Meta Rocker นะครับมีความโค้งเล็กน้อยนะครับผมไม่ได้โค้งมากจนเกินไป ก็คือเอาไว้ช่วยในเรื่องของการวิ่งไปข้างหน้าได้อย่าง smooth ลื่นไหลนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงบริเวณส้นเท้าเนี่ยก็มีความโค้งเล็กน้อยนะครับดีไซน์ของพื้นชั้นกลางเนี่ยก็ดูมีความสวยงามอยู่นะ เข้ากันกับ Head Frame ที่ดีไซน์แบบใหม่ออกมานะครับผมสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ตรงส้นเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีความโค้งขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ เอาละเรามาดูกันต่อในส่วนของ upper นะครับสำหรับ upper เนี่ยตัวหน้าตาเนี่ยจะค่อนข้างคล้ายกันกับ Clifton นะครับก็คือส้นเท้าเนี่ยมีการเอียงหลบเอ็นร้อยหวายนะครับมาพร้อมกับแผ่น heel counter ด้านในตรงนี้นะครับผมแข็งๆก็จะช่วยในเรื่องของการล็อกส้นเท้านะครับไม่ให้เคลื่อนไม่ให้ลื่นหลุดนะครับผมด้านนอกตรงนี้จะเป็นแถบสะท้อนแสงนะครับมีสกรีนชื่อคำว่า Arahi 8 ไว้อยู่ ส่วนลิ้นรองเท้าเนี่ยก็มาพร้อมกับความหนานะนี่หนานุ่มสบายนะครับก็จะเน้นในเรื่องของความสบายนะครับการ support เท้าอะไรต่างๆนะครับส่วนหน้าผ้าของรุ่นนี้นะครับก็จะเป็น double jacquard mesh นะครับเป็นผ้าตะข่าย สอง ชั้น ก็จะมีลวดลายเป็นรูระบายอากาศต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ HOKA ที่เป็น ทรี ดี Print นะครับผม ด้านในเนี่ยก็จะมีแค่โลโก้ปีกนกนะครับ ก็ดูclean clean สวยงามเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับเชือกก็เป็นเชือกแบนนะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษมาก แล้วก็มี runner loop มาให้นะครับ รวมถึงตรงนี้เนี่ยก็จะมีเพิ่มรูอีกรูหนึ่งขึ้นมาด้วยนะครับ การเพิ่มรูเชือกตรงนี้ถือว่าน่าสนใจนะ เพราะว่าบางคนนอกจากเท้าล้มเท้าแบนแล้วอาจจะมีหลังเท้าที่สูงด้วย ก็การเพิ่มรูร้อยเชือกขึ้นมาสองเท้าสุดท้ายเนี่ยก็จะเรียกได้ว่าให้นักวิ่งที่มีรูปเท้าต่างๆเนี่ยสามารถ custom สามารถเลือกใช้งานเข้ากับเท้าของตัวเองได้นะครับผมใครที่ซื้อคู่นี้มาแล้วก็ลองปรับเชือกปรับอะไรกันดูนะครับ ว่ารูนี้จะไว้ด้านบนหรือว่าไว้ด้านล่าง หรือว่ารูสุดท้ายก็จะเอาไว้ร้อย runner loop อะไรพวกนี้นะครับ ก็แล้วแต่ความกระชับของรูปเท้าของแต่ละคนครับ ซึ่งการเพิ่มเข้ามาเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ดีสำหรับผู้บริโภคอย่างแน่นอนนะครับผมเอาละ ปิดท้ายที่พื้นชั้นนอกนะครับ พื้นชั้นนอกก็จะเป็นพื้นชั้นนอกยางนะครับผมมาพร้อมกับความหนา แล้วก็วางในรูปแบบโซนนะครับ ก็จะเน้นในช่วงของหน้าเท้าตรงนี้นะครับผมแล้วก็บริเวณส้นเท้าอีกนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโฟมแน่นๆของ Head Frame ไม่ได้มีตัวยางมาปิดนะครับผมก็ถือว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรเลยกับ HOKA Arahi 8 นะครับ โดยเฉพาะในส่วนของ Head Frame แบบใหม่น่าสนใจมากๆนะครับ กับคนเท้าล้มเท้าแบนนะครับผมดีไซน์เนี่ยก็เรียกได้ว่าดูดีขึ้นนะ ดูมีความเพรียว มีความพรีเมียมมากขึ้นนะครับผมส่วนตัวผมชอบดีไซน์ของ Arahi 8 นะ Arahi เจ็ด ยังดูแบบว่าแบนๆเรียบๆอยู่นะครับ แต่คู่นี้ดูดีมากขึ้นเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ข้อดีของรองเท้า HOKA ก็คือถึงแม้พื้นจะหนาเนี่ยน้ำหนักก็ไม่ได้มากด้วยนะครับ แล้วก็ในฝั่งของเท้าล้มเท้าแบนเนี่ย HOKA เขาก็มีดีไซน์ที่ดูไม่เทอะทะไม่หนาจนเกินไปนะครับสำหรับสเปคของคู่นี้นะครับในไซส์ เก้า ยู เอส ผู้ชายเนี่ย Arahi 8 จะมีน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง กรัม ก็ถือว่าเป็นรองเท้าแนว Stability สำหรับเท้าล้มเท้าแบนที่ไม่ได้หนักจนเกินไปนะ แต่ว่าก็ไม่ได้เบาอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจของรองเท้า Stability ฝั่ง HOKA นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่เท้าล้มเท้าแบนตอนนี้ HOKA Arahi 8 เขาก็วางจำหน่ายแล้วนะในราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ลองไปหาซื้อกันได้นะครับที่ร้าน HOKA หรือว่าร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วไปนะครับผมก็มีวางจำหน่ายกันหลากหลายร้านแล้วนะครับ ส่วนใครที่รอรีวิวอยู่นะครับ เดี๋ยวผมต้องขอไปใช้งานสักพักหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาในคลิปรีวิว HOKA Arahi 8 คู่นี้อย่างแน่นอนครับผมสำหรับคลิปวิดีโอแกะกล่องก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ หากใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติม ก็มาคอมเมนต์สอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนใครที่แบบว่าได้ลองกันไปแล้วนะครับ ก็มาแชร์ประสบการณ์การใช้งานกันได้ครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ